กับสวัสดีครับผมพบกับผม 168dgs นะครับวันนี้เราไปเจอกันที่เกมพลุอะไรวะนะดอกไม้ไฟของเรานั่นเองนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นะจุ๊บจุ๊บอ่ะ บึกเข้าไปดิ บึกเข้าไปเอ้ยโอ้ย เปิดหัวก็ล่อเลยเหรอ เอ้ยไอ้น้องรัก โอ้โหโห บึกเข้าไปวายมาได้ใช้ไหมน่ะโอ้โห โอ้ล็อกวายหน่อยว่าเพื่อนรัก โอ้ย50 บาทเหรอนะไม่เอานะ เบิ่มเข้าไป1,250มาดีวันนอนๆง่ายได้ใช้ไหมเนี่ย ไอ้ยา มาแล้วล็อกวายไปอีกแล้วคิวเข้ามาเบิ่มเข้าไป 4,800 เบิ่มเข้าไป 7,000ไอ้น้องรักเบิ่มเข้าไป บางไปนิดนึงแต่เขาก็ยังได้อยู่นะครับผมโอ้โห มาดิมาดิน้องรักสี่หมุนอีกสี่หมุนนะขอแบบเมื่อกี้นะจุ๊บจุ๊บอ่ะทีเดียวเลยอ่ะ ใครเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ใบมะกรูดกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ นะน้องรักโอ้โห บึกเข้าไป โอ้โหดูดิอะไรวะ 8,560 บาทครับผมนอน หมุนแม่งไปเรื่อยๆนะครับผมนะไล่แม่งไปเรื่อยๆนะ แล้วเขาล่อเบ็ด400เลยฝ่าบึกเข้าไป340ไอ้น้องบึกเข้าไปมาบวกอีก40บึกเข้าไป ขอ30หมุนไปเทอร์โบไปก่อนเลยนะเปิดหัวนะครับไอ้น้องรัก จึกเข้าไปดิ จึกเข้าไปดีนะจึกเข้าไปดิจึกเข้าไปดีนะ มาดิน้องรัก เจไปดิ600อ่ะเอแถวแรกไม่มีเว้ยโอ้ยหนุ่มโอ้มึงอะไรกันวะ โอ้ scatter 2ตัวไอ้หนุ่ม โอ้โหวายไม่ได้ใช้มึงดูดีนะ บึกเข้าไป ยังไงโอ้ยเฮ้ยยังไงโอ้ยไม่ได้การแล้วว่าไม่ได้การแล้ว ต้องปิดเทอร์โบ โอ้โหดูวายไม่ได้ใช้เว้ยขอ10หมุนนะ ยังไงโอ้โห โอ้ดูวายดูวายลงวายลงขนาดไหนไม่ได้ใช้นะโอ้โหดูดิ มาดิครับมาดิครับ ใจสู้อยู่ได้แค่นั้นนะพอนายน้องพี่บอกไว้ก่อนนะครับผม บึงกระบายเลย มาดิครับโอ้โห โอ้โหถ้าไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะนะไอ้น้อง ปลุกใจหน่อยนะครับปลุกใจหน่อยนะครับเดินเดินท่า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 นเดินเฮ้ยหมายเฮ้ยหมายหมายเฮ้ยหมา มาหนอ มา มามามาโอ้โหวายเข้าอย่างนี้เอ็ดเคเฮ้ยโอ้โห หมา มาอมจงมามาแล้วบอกแล้วถ้าไม่สู้ไม่มีรูชนะนะน้องๆ เอากับมันดิครับเอากับมันดิครับมาดิครับ สู้หน่อยสู้หน่อยจ่ายหน่อยนะเฮ้ยโอ้2 บาท3 บาทแล้วเอ้ยยังไงไอ้เพื่อนรักเอ้ย เอ้ยไอ้เพื่อนรักยังไง ยังไงล็อกไว้เฉยๆแต่ไม่มีใช้ไอ้ชิปป้าย ยังไงไอ้เพื่อนรักอีก4 หมุน 4,800แล้วไอ้น้อง เอ้ยเบาไป มาแล้วประทัดอย่างงั้น12,000ไอ้น้องเบิกกระไป มาเลยครับ1 4 400โอ้โหอะไรวะนั่น ขอหน่อย ขอหน่อยเอ้ยแม่งเขา เอามาดิครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะเอ้ยน้อง จุ๊บ ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะจ๊ะ